ทำนองนี้นะ ชาวพุทธเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช็คดู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับพระสามแสนรูป ใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้มีชาวพุทธ ที่นับถือพระพุทธศาสนาจริงๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม นั่นลูกน่าน่าคิดอยู่นะลูก มีผู้ที่นับถือพุทธศาสนาจริงๆนี้ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่ต้องมาพูดถึงว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะลูก แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะพอมีไหมชาวพุทธเรา ก็เหมือนคณะครูเกษียณที่มาเนี่ยที่มาวันนั้นนะที่ว่ามาทำบุญที่ช่วงบ่ายนั้น แล้วเขาก็ไม่เข้าใจนะลูกนั่น คณะครูเกษียณนี่ กัลยาณิวัฒน์เนี่ย โรงเรียนกัลยา ก็เพิ่งเกษียณออกมากี่ปี เขาไม่ทราบนะลูกคือไม่เข้าใจ ในวัดวารามก็ไม่ทราบก็เลยพากันไปกราบไอ้พญานาค ตอนนี้ก็เลยถามมาถามเอานั่นที่พูดให้ฟังนั่น ก็ว่าเขาก็ไม่เข้าใจลูก อันนี้นะพ่อก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องของพวกนี้นะแต่พูดถึงว่าชาวพุทธเรามีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมที่เป็นชาวพุทธแท้ ทีนี้มันก็เลยเป็นเพียงในนามในในในนาม ในนามว่าถือพุทธศาสนาไม่เหมือนศาสนาอื่นเขาเลยนะลูกนะศาสนาอื่นเขานี่โอ้ ถ้าว่าศาสนาเขาก็คือปังเลยนะนี่ก็คือไม่ไม่ได้แคร์กับใครเลยนะเขานี่ลูก อืม และเขาไม่ให้ใครไปยุ่งกับศาสนาเขาด้วย เขาก็รบเทิดทูนศาสดาเขา ชนิดที่มอบกายถวายใจเลยถวายชีวิตเลยนะ ของเรานี่โอ้มันหนักหนาแต่กันไม่รู้ว่าพากันไป นึกไปตึกไปตองอะไรมันจึงยุ่งหรือวุ่นวายกันอยู่อย่างนั้นมันน่าเกลียดลูกไม่ใช่เลย นี่ของเขานี่แน่นอนเลยนะของเรานี่ของเขาว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ศาสนาเขาของเรานี่ เก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยนี่ ก็ว่ามี สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมเพราะว่าถามคณะครูนี่ไม่รู้เรื่องไง ก็ไม่เข้าใจว่างั้น เขาเรียกว่าก้อนหินก้อนหินดีก็ไปกับเขาว่างี้นะ เขาเรียกว่าไอ้เต่า เลือดเต่าประเสริฐก็ไป เขาเรียกว่าวัวพิเศษต้นไม้พิเศษก็ไป ย่างหลังก็บูมพญานาค ก็ไปกันชนิดที่หูดับแต่ไม่บ้างก็คือไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็เลยเป็นชาวพุทธเพียงในนามอ๋อไม่เป็นแค่นั้นไม่น่าพุทธศาสนาจึงไม่มีใครทราบความเป็นจริงและก็ไม่มีใครเอาหลักคำสอนไปปฏิบัติเลย ศาสนาพวกเราก็เลยเสื่อมไปเสื่อมไปเออเอา ทีนี้พอเราเอาธรรมะออกคนก็เลยไม่เข้าใจ ก็เลยว่าเขาก็เลยว่าเรานี่นอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยนั่นเอง เอาเขาเคยกราบไหว้ศาลมางั้นใช่ไหมล่ะเขาเคยกราบไหว้พระยาคุพญานาคมา แต่เราไปบอกว่านั้นไม่ใช่ชาวพุทธเขาก็เลยเอ้าใครมาพูดเขาก็ทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดก็ทำมาครูบาอาจารย์ก็พาทำมาเขาว่าอย่างนี้ นี่ในโลกมันจึงเสื่อมไปดังหนักน่าสักกันเลยนะ อันนี้ไม่ก็ไปลบล้างไม่ก็ไปก้าวก่ายแต่พูดให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าพ่อเราไม่ได้สอนอย่างนั้น สอนเอา สิ่งที่ถูกต้องออกมาสอนเอาธรรมเอาวินัยออกมาสอนเลย ถ้าใครเป็นลูกของพ่อแท้ก็ต้องนับถือพ่อโดยถ่ายเดียวไม่นับถือศาสดาอื่นพญานาคก็คือศาสดาอื่น ฤาษีก็คือศาสดาอื่นนั่น พญาครุฑก็คือศาสดาอื่น ต้นไม้ก็คือศาสดาอื่น พวกหมูพวกสุนัขมันก็คือศาสดาอื่นใช่ไหมเนี่ยที่เขานับถือกันเราจะไม่นับถือทำไมไม่ใช่ศาสดาเราไม่ใช่พ่อเราเนี่ย นักพ่อชาวพุทธก็ต้องนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็คือศาสดาเราครูเราศาสดาเราเออพ่อเราแม่เราจะพูดง่ายๆทีนี้ก็เลยมั่วกันไปเลย ไม่ไม่ไม่รู้ว่านับถือไหนกันแน่ชาวพุทธเราเนี่ยของเขาก็ดูที่ลูกศาสนาดังๆของเขาปั้งเลยนะตอนนี้ก็คืออันนี้เลยนะ เขาจึง มีสติกำลังปัญญาดีไงเฉลียวฉลาด กว่าชาวพุทธมากที่สุดเลย งี้ผู้ที่ฉลาดและแหลมเริ่มที่จะเอาพุทธศาสนาเข้าไปครอบครอง ในเขตยุโรป ในพวกอเมริกาพวกนี้ทิ้งศาสนาเดิมเขาแล้ว ก็ไปสร้างวัดแล้วยิ่งใหญ่แล้ว เออ ดังนั้น ครูบาอาจารย์มาพูดให้ฟัง ชนิดที่บอกว่าเขามอบกายถวายชีวิตเลยนะพวกนี้เพราะว่าเขาฉลาด เขาศึกษาหาความรู้อ่านในพระไตรปิฎกเทียบ เคียงกับศาสนาเขาที่ถืออยู่ เมื่อเขาศึกษาความรู้ดูอ้าวมันไม่ใช่อ่ะ ศาสนาพุทธนี่ก็สอนมีเหตุมีผลสมบูรณ์บริบูรณ์นี่ปฏิบัติรู้เห็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ ไม่งั้นกระดูกและขี้เถ้า พวก เกศาพวกอะไรก็จะเปลี่ยนสภาพจากกระดูกธรรมดาเกศาธรรมดาเป็นแก้วเป็นอะไรไปหรือถ้าไม่ใช่ความจริงนั้น เขาศึกษาในพระไตรปิฎกเลยไม่เหมือนกับพวกเราชาวไทยดูนะพวกเราชาวไทยจึงไม่รู้เรื่องพระยังไม่รู้เรื่องอยู่ว่าพระไตรปิฎกคืออะไร และศาสนาที่สอนเป็นไงไม่ทราบก็รู้ว่าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองคือพระนั่น เข้าวัดฟังธรรมก็คือวาตุติกานั่น ชาวพุทธก็คือถือต่อกันมากราบไหว้ผีกราบไหว้อะไร เจ้าพ่อเจ้าแม่ปู่ย่าตาทวดผีปู่ผีตาก็ไล่กันมาก็เคยทำกันมาอย่างนี้ นี่คือศาสนาพุทธว่ากันไปอย่างนั้น นั่นเราก็ว่ามันพูดอย่างนี้เง่าโง่เขลาปัญญาไม่เหมือนพวก เขตยุโรปเขาเขตพวกอเมริกาเขาโอ้เขาเก่ง เดี๋ยวนี้ไปมากแล้วลูกนะ จนเขตยุโรปเขาเอาพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำรัฐเลย ของเรานี่กี่ปีแล้วลูกนี่ กี่กี่กี่พุทธศักราชเออกี่กี่ปีที่เข้ามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันอ้าวตั้งแต่ปีพุทธพุทธศักราชสามร้อยเรื่องไงนี่นะ ที่เข้ามาสู่ประเทศไทย หลังพุทธพุทธปรินิพพาน สามร้อยปีที่มาเผยแผ่จริงๆนะแต่ในตำนานพระเจ้าเลียบโลกนี่พระองค์เข้ามาตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ สั่งให้พระอานนท์ นำอุบาสกอุบาสิกาสร้างพระธาตุพนมนี้พระเจ้าเลียบเลียบโลกนะลูกนะ สร้าง พระธาตุ อ่า สร้างพระ อะไรล่ะ พระธาตุที่อยู่ที่ไอ้สกลนครนั่น ที่เราไปนั่นนั่นลูกก็ว่าพระพุทธเจ้านะเป็นผู้ที่บอกแก่พระอานนท์ ให้พระอานนท์ บอกข่าวไปถึงบาตุติกาให้มาสร้างนี่คือพระเจ้าเลียบโลกไม่มีในในตำนานของเอ้ยไม่มีในไอ้ พระไตรปิฎกนะลูกนะออกมาเป็นพระเจ้าเลียบโลก เป็นผู้ที่เขียนก็คือใครแล้วพ่อก็ลืมแล้วล่ะ ตั้งแต่นี่แหละตั้งแต่ที่มาโปรดพญานาคอยู่ที่ อำเภอบ้านผือนี่นะ ที่ภูนั้นแล้วก็ที่ พระบาทบัวบก ที่เหยียบไว้นั่นก็คือพระบาทแท้ว่างี้นะ แต่พอไปแล้วเราไม่เห็นว่ามีเทพอารักษ์อยู่ ถ้าของแท้มันก็ต้องย่อมมี หรือถ้าเป็นกรอบหรือเป็นพิมพ์ก็ย่อมมีก็เหมือนพระธาตุสี่รอย มีไม่อยู่ข้างในก็อยู่ข้างนอกไม่เข้าไปทำใหม่ก็ไม่อยู่ข้างนอกก็ย่อมมีใช่ไหมเนี่ยอันนี้เงียบ เดินไปไหนก็เงียบเดินไปไหนก็เงียบ ก็เลยไม่ลงใหญ่ไม่แน่ใจ เออแต่แถวนี้เออแถวนี้ก็มี แถวที่ไอ้ อะไรล่ะพระนาง อะไรล่ะ พระนางอุสาท้าวบารสนี่เขามีแต่นั้นเขาก็เป็นหมู่บ้านเนี่ยเขาสร้างวัดไว้ตรงนั้น แต่ว่าตรงนั้นเราก็ไม่แน่ใจอีกตรงที่พระบาทบัวบก ว่าสร้างกันในเออพระพระพระพุทธเจ้าประทับรอยพระบาท พญานาคควักลูกตา ออกถวายพระพุทธเจ้า ด้วยความเคารพสูงสุด นั่น นี่ก็คือความเคารพสูงสุดของพญานาค แม้แต่พญานาคก็นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วเราก็จะไปกราบพญานาคเป็นสรณะอันเอกไม่ที่ฝากเป็นฝากใจทำไม นี่ถ้าพูดถึงตามความเป็นจริงศึกษาไปศึกษาไปเราก็ลงใจที่หลักคำสอนเท่าเก่านั่นแหละ เราก็ไม่มีสัจไม่มีศาสดาไหนที่จะเลิศเท่ากับพระพุทธเจ้าเราอะ ไม่มีฤทธิ์เดชใครในใจโลกธาตุที่จะเลิศเท่ากับพระพุทธเจ้าเราอะ พระพรหมก็ต้องสยบให้ พระกาพรหมว่าฤทธิ์เดชประเสริฐเลิศฟ้า ท้าทายพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็โปรดเอานั่นน่ะ แม้แต่หาย ล่องหนหายตัวนี่ก็ อยู่ที่จุดไหนพระพุทธเจ้ารู้หมด แต่พระพุทธเจ้าเพียงเดินจงกรม อยู่บนไอ้ ตรงหัวของไอ้พระกาพรหมเฉยก็ยังไม่ทราบอยู่ใช่ไหมล่ะ นั่นพระกาพรหมจึงยอมมอบกายถวายชีวิต แล้วบรรลุโสดาบันนะ แล้ว พวกผมก็นับถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นั่น ก็ขนาดพรหมโลกก็ต้องนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พวกเทวดาก็ต้องนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พวกพญาคุพญานาคก็นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วพวกเราคิดว่าพระคุพญาคุพญานาคเลิศประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้าเรากันหรือ นั่นลูกนะพ่อก็เลยว่ามีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ยใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยากอยู่ไม่ไม่ถึงนะเออถ้าจะพูดถึงตามความเป็นจริงผู้ที่เข้าใจเรื่องศาสนาและแน่ใจใจใจในพ่อของตัวเองคือพระพุทธเจ้า ทีนี้เวลาที่คณะครูหรือพวก เขามาทางด้านอื่นนี่เพราะเขาไม่เคยได้ยินได้ฟังไงพ่อก็บอกว่าเอ้า ทำไมพวกเธอไม่เคยได้ยินได้ฟัง ก็นี่ก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่อย่างอื่นนี่เอาก็เลยว่างี้นะ นั่นดูก็ถ้าเราเข้าใจเรื่องศาสนามันก็เราจะมีความรู้สึกว่า ชุ่มเย็นในใจนะ อยู่ที่ไหนเราก็มีความสุข แคล้วคลาดตลอดรอดฝั่ง โดยไม่นับถือศาสดาอื่นศาสนาอื่น เดี๋ยวนี้ถ้าจะพูดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พูดให้ฟัง ไม่ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เอาถ้าพูดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ มีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนั่นคือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่เข้าใจเรื่องศาสนาและ เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจริงๆที่มาหาเรานี่ก็ ดังที่เห็นเอ้าแฝงพญานาคมาก็มี แฝงเจ้าพ่อเจ้าแม่มาก็มีเอ้าไม่รู้จะเอาอย่างไง แล้วไหนไหนล่ะพระพุทธศาสนาที่แท้หรอว่าก็ก็เมื่อพวกเราไม่นับถือ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเวลาพวกเราทำบุญในศาสนาจะได้บุญหรือ และเวลาตายแล้ว ไอ้ถ้าจะพูดถึงว่าบุญกุศลเนี่ยจะเข้าไปช่วยเราได้ยังไงไอ้บุญกุศลที่เราก็ทำไว้จะไปช่วยได้ยังไงก็เพราะเราไม่ได้นับถือนั่นนะ เราทำบุญตามประเพณีเฉยๆนั่นในเรื่องของเรื่องมัน นั่นดูเห็นไหมนะ ใจไม่ดิ่งพอไม่อาจไม่หาญพอ บุญกุศลก็ค่อยร่วงไปร่วงไป ทำบุญแล้วก็ได้บาป นั่นไปตกนรกหมกไหม เพราะมีคำอุปมาอุปไมยว่าพวกพระ ไปตกนรกนี่ ราวผ้าเหลืองเท่ากับต้นตาลนี้ใกล้จะหักแล้ว อุบาสกอุติกาไปตกนรก ไม่ต้องไปพูดถึงว่า ขนโคเอานั่นลูกนั่น ยัดเยียดเบียดเสียดกันเหมือนข้าวสารในกระสอบ ไม่ต้องไปพูดถึงว่าขนโค เบียดเสียดกันเท่ากับข้าวสารในกระสอบนั่นชาวพุทธเรา ก็ความไม่รู้เรื่องว่าพุทธศาสนาเป็นยังไงและไม่ได้นำมาเพื่อปฏิบัติพูดให้ลูกให้หลานฟังไง มันก็เป็นเรื่องที่เราคิดได้นะลูกนะคือคิดได้เราคิดได้ว่า ศาสนาพุทธเนี่ยที่แท้อยู่ที่ไหนที่คิดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าคิด เป็นเรื่องที่เราคิดได้ว่าเมื่อเรารู้เราสมควรที่จะปฏิบัติตาม เมื่อเรายังไม่รู้มันก็ไม่เป็นไรลูกเรื่องของพวกนั้น ก็เหมือนหลวงปู่ในสมัยก่อนก็พ่อแม่ก็พาไปใช่ไหมล่ะ ไปเลี้ยงปู่ย่าตาทวดไปถือพระธรรม เออพระธรรมคือใครก็คือหมอธรรมนั่นแหละ พ่อแม่ก็พาไปแต่งขันห้าขันแปดขันสิบขันเก้าก็ว่ากันไปนะ ไปกราบเออไป อยู่กับพระธรรม แต่ก็ทำบุญอยู่เราก็ไม่ทราบเราก็ไปกับพ่อกับแม่ นี่พระธรรมนี่มันเก่งนะเออเป็นพระธรรมเก้าเป็นพระธรรมสิบสองก็ว่ากันไป เป็นพระธรรมยี่สิบก็ว่าคือเรียนตามขั้นเขาว่างี้นะ เราก็ไปนั่นเอาถือขันห้าขันแปดไปไปกราบ ให้พระธรรมรักษาโดยที่ไม่ทราบเลยว่าเดี๋ยวนี้ก็พระธรรมธรรมะของพระพุทธเจ้ารักษาอยู่เราก็ไม่ทราบ นั่นลูกมันเป็นประเพณีต่อกันมานั่น นั่นก็เลยเป็นชาวพุทธเรามันก็เลยหูหนวกตาบอดความเจริญรุ่งเรืองภายในใจก็ไม่มี อย่างนั้นเมื่อศาสตร์เออเมื่อประเทศอื่นประเทศเขตยุโรปเขามีปัญญาใช่ไหมล่ะ เขานำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในพระไตรปิฎกไปศึกษาความรู้เขาก็โอ้ขนาดนี้เชียวหรือหลักคำสอนของพุทธศาสนา แล้วเขาก็เอาไปปฏิบัติดู พอปฏิบัติแล้วเขาก็ได้ผลได้ผลแล้วเขาก็เลิกนับถือ สิ่งที่ไร้สาระคือศาสนาเขา ทิ้งเลยขาย โบสถ์ขายอะไรสร้างวัดวารามเลย ขนาดนั้นนะลูกดังทั่วโลกทุกวันนี้นะแต่ว่าประเทศไทยเรานี่ เอาก่อนเพื่อนนะแต่จอมจอมอชออย่างนี้อย่างที่เห็น ไม่เจริญหรอกลูกนะเพราะว่าชาวไทยเราปัญญาไม่มี พอคนนี้จะขึ้นหน่อยเจริญขึ้นดึงลากกันลง ผู้นี้มีปัญญาหน่อยดึงลากกันลง ผู้นี้เออเกิดใหม่ มีสติกำลังปัญญาผู้หลักผู้ใหญ่ดึงลากลง ประเทศไทยเราแค่นี้ลูกไม่เจริญ มีแต่จะจมลงจมลงจมลงจนถึงที่สุดนี่พูดให้ลูกให้หลานฟัง มันก็น่าคิดอยู่นะลูกนะ แล้วพวกเรานี่ถ้าจะพูดถึงว่าเข้าใจเรื่องศาสนาขนาดไหนดูใจตัวเองมันก็ยังไม่เข้าใจ เข้าวัดมากี่ปีปฏิบัติธรรมกี่ปีแม่หลวงปู่สอนกี่ปีล่ะอยู่ที่นี่สิบปี พวกเราก็เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาไหมยาก ก็เพราะว่าใจตัวนั้นยังไม่สัมผัส ของหยาบ ใจมันหยาบอยู่มันไม่สัมผัสกับความละเอียด ถ้ามันสัมผัสความละเอียดมันก็เข้าใจนะลูกนะ เข้าใจปั้งไปตรงนั้นโอ้เข้าใจพอเข้าใจแล้วก็รู้ว่าพุทธะคืออะไร น้อมลงที่ใจใจมันเป็นตัวรับตัวสัมผัสสัมพันธ์ ตัวนั้นลูกนั่นคือความสุขในการนับถือพุทธศาสนา สุขแบบไหนสุขคือรู้ว่าพุทธศาสนาที่แท้เป็นแบบไหนสุขที่รู้ว่า ได้ทำบุญได้กระทำบุญในพระพุทธศาสนาและใจมันชุ่มเย็น สุขรู้ว่าเมื่อประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนแล้ว การที่จะมีกายวาจาใจดีเกิดการที่จะมีความสุขในครอบครัวเกิดไม่ทะเลาะเบาะแว้งรู้จักกาลเทศะในการไปการมานั่นลูกนั่นคือความสุขในการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ว่าประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันหาเรื่องหาราวกันดังที่พ่อพูดให้ฟังเมื่อกี้ไง ที่เห็นในภาพที่เขาเอามาให้ดูอ๋อ